เสิร์ฟครับในเซตที่หนึ่งทีม สวัสดีได้ทางสนามซ้อมที่เบอร์2ผลทองเสิร์ฟ 0-0 นนทบุรีได้แต้ม1-0 นนทบุรีได้แต้ม
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับในการแข่งขัน ตะกร้อ ฉลาม เยาวชนเกมนะครับครั้งที่ 40 ณ
1-2
โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาชลบุรีนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 เป็นคู่แรกในสาย A นะครับระหว่างโรงเรียนท่าขอนยางพิทยาคมจากมหาสารคาม กับโรงเรียนนครนนท์นะครับ จากนนทบุรีนะครับในการแข่งขันในเซตที่ 1นะครับ ใครที่เข้ามารับชมอยู่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12ครับ วันนี้อยู่ในงานแข่งขันตะกร้อกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ เมื่อคืนก็อยู่เฟส 7นะครับออกจากเฟส 7ตอนตี 5นะครับ
2-1
สนามที่ 1 ต่อไปเป็นการแข่งขันเสิร์ฟตะกร้อ กีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 40 ฉลามเยาวชนเกม ในประเภทคู่ชาย ระหว่างทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชพบกับทีมจังหวัดสุพรรณบุรี ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและนักกีฬาทั้งสองทีมค่ะ
1-3
เอาสารคามเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ตอนนี้นนทบุรีนำอยู่ที่ 4-1 นะครับ
แฟ ชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดนครศรีธรรมราชประกอบด้วยหมายเลข7นายวิวัฒน์หงทวด หมายเลข2นายธนวัฒน์มาลชัด
ครับตอนนี้
ผู้เล่นสำรองหมายเลข 9
นนทบุรียังนำอยู่ที่ 4-2 นะครับเป็นการแข่งขันในเซตที่ 1นะครับ
ผู้จัดการทีมอาจารย์วุฒิชัยสุรัตน์
รอบแรกสาย A นะครับ
ผู้ฝึกสอนอาจารย์วรศักดิ์กิติศักดิ์
มหาสารคามนะครับกับนนทบุรี
รายชื่อนักกีฬาทีมจังหวัดสุพรรณบุรีประกอบด้วยหมายเลข10นายธนิกรสวงคุณบัว
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิด
หมายเลข2 นายวัฒน์อยู่ดี
เอายกขึ้นมาอยู่ที่นนทบุรีเตะมาติดบล็อกเอาแล้วโอ้ยนะครับ
หมายเลข ผู้ฝึกสอนอาจารย์ดารุณคุณจิต คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วยกรรมการประจำสนามอาจารย์อับดุลเลาะห์ไทยปา ผู้ตัดสินอาจารย์สิริสมัยเฮียวรามผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์ประวิตรทองเทศผู้ตัดสินระหว่างประเทศอาจารย์บุญนาคศรีแลและอาจารย์ยิ่งขจรคงสุขทั้งสองทีมประจำเลยค่ะ
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมานนทบุรีว่าไงเตะมาติดบล็อกเอาดาวยังอยู่ที่นนทบุรีรอบหนึ่งนนทบุรีเตะมาเรียบร้อย โอ้ ทักทายทั้ง25ท่านนะครับใครที่อยู่ทั้งบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินสายซิ่งด้วยนะครับ ฝาสางที่เฟส7นะครับแล้วมาต่อที่อัสสัมชัญศรีราชากับตะกร้อฉลามเยาวชนเกมครั้งที่40ในคู่แรก สาย A นะครับ ท่าขอนยางมหาสารคามเจอกับนนทบุรี เอาเปิดหัวเอายกได้ไหมยังยกได้อยู่นนทบุรีเตะมาโอ้ยเตะออกนะครับ
มหาสารคามได้แต้ม มหาสารคามได้แต้ม
4-6นะครับเอาเสือไปเอานนทบุรีเปิด เอายกขึ้นมานนทบุรีเตะมาติดบล็อกโอ้ยนะครับโดนบล็อก ขอนยางมหาสารคามนะครับ สายเจ้าตั้มสายลมโคลชานะครับทักทายกรปากน้ำนะครับเย็นนี้เจอกันกับป๋าที่บ้านบึงอีกครั้งหนึ่งนะครับเจ้ากรปากน้ำ ทักทาย FC เมียนมานะครับอัมมิวนะครับ แต้มเท่ากันที่ 6-6 นะครับ เอาสารคามเสิร์ฟไปแล้วโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ เรามาดูน้องๆระดับเยาวชนแห่งชาตินะครับ อนาคตก็ โอกาสที่จะเป็นนักตะกร้อทีมชาติไทยก็มีสูงนะครับอยู่ที่ นักกีฬาฝึกฝนหมั่นฝึกซ้อมนะครับ นะตอนนี้น้องๆก็อายุ 17 ปีนะครับ เรียนม.5 ม.6 นะครับ พอเป็นกีฬาเยาวชนนี้อายุไม่เกิน 18 นะครับต้อง 17 นะครับ น้องๆบางคนก็เรียนอยู่ม.5 นะครับส่วนมากจะเรียนอยู่ม.5 นะครับปีนี้จะขึ้นม.6 นะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอาเลยยกขึ้นมานนทบุรีเตะมาติดบล็อกโอ้ยบล็อกเสียนะครับ ดูเหรอครับกองเชียร์นนทบุรีตุ้ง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 อยู่ฝั่งนู้นแหละครับ เอานนทบุรีเสิร์ฟมาเสิร์ฟเสียนะครับ แต้มเท่ากันอยู่ที่ 8-8 นะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ ตอนนี้นนทบุรีนำอยู่ที่ 9-8 นะครับห่างกันแต้มเดียว9-8 เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป ปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย ทักทายลิซันแบ็กด้วยนะครับลิสแกงามนะครับ แอดมินอยู่ที่อัสสัมชัญศรีราชานะครับกับการแข่งขันตะกร้อ สนามเยาวชนนะครับ หรือการแข่งขันตะกร้อเยาวชนแห่งชาตินะครับเซปักตะกร้อนะครับในรุ่น อายุไม่เกิน17 ปีนะครับ เป็นตะกร้อคู่ชายนะครับเอายังอยู่ที่นนทบุรีเตะมาโอ้ยเตะเสียเอาเลยครับ ถ้าพยางหนีห่างไปเป็น10-9 ทักทายป๋าเนาด้วยนะครับทักทายป๋าพลชนะลุงแสงด้วยนะครับสวัสดีครับเราอยู่กันที่ศรีราชานะครับอยู่กับแอดมินสายซิ่งวัยรุ่น12เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ90นนทบุรีเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเสิร์ฟเสียเอาละครับท่าขอนยางหนีไปอีกหนึ่งแต้มเป็น11-9นี่การแข่งขันในเซตที่1นะครับ ในรอบแรกสาย A นะครับมหาสารคามกับนนทบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับป๋าฤทธิชัยทองมูลนะครับอาจารย์ฤทธิชัยทองมูลนะครับ นี่แหละครับอาจารย์หน่องอยู่ข้างๆนี่นะครับ มุมสวยต้องมุมอยู่ใกล้สแตนเลสนะครับถ้าอยู่ไกลมันจะติดมันจะมองเห็นคานเหล็กสแตนเลสนะครับต้องเอาแบบนี้นะครับ ภาพสวยภาพชัดแต่ว่าแอดมินต้องนั่งยองๆนะครับ เอาครับ ท่าขอนยางนำอยู่ที่ 11-9 นะครับท่าขอนยางจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับท่าขอนยางมหาสารคามนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้เสิร์ฟออกนะครับ ต้องเอามุมนี้มันถึงจะได้ชัดมันติดไอ้เนี่ยท่านนั่งมันติดไอ้เนี่ย10-11 นนทบุรีเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ อันนี้เป็นการแข่งขัน ก็เยาวชนแห่งชาตินะครับ12-10เอาเปิดเข่าเอายกขึ้นมา เอาเตะมาเปิดเข่าเอายกขึ้นไป ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โหซัดเต็มข้อล่อเต็มเดี่ยวแล้วครับ โอ้สารคามนะครับ เกียรติน้องๆนะครับ เด็กหาปลาท่าขอนยางจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไป เตะเรียบร้อยโอ้ย ขึ้นแท่นไปเลยนะครับ14-10แต้มเดียวเกมนะครับเสิร์ฟดีมีโอกาสเป็นแต้มปิดเกมได้ในเซตที่1 14-10เกมไม่เกม เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดหัวโอ้เรียบร้อย ในเซตที่1นะครับ ท่าขอนยางมหาสารคามเอาชนะไปก่อนด้วยสกอร์15-10ในเซตที่1
ในช่วงที่หนึ่งทีม สารคามชนะด้วยคะแนน15-10ครับ
เซตที่1ตกไปแล้วนะครับมหาสารคามเอาชนะไปก่อน15-11นะครับ ใครที่อยู่แถวแถวศรีราชานะครับมาได้นะครับ แถวแถวศรีราชาชลบุรีนะครับถ้าอยากมาดูการแข่งขันตะกร้อเยาวชนแห่งชาตินะครับ ที่อัสสัมชัญศรีราชานะครับเข้ามาได้นะครับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับมีตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่30นะครับ ดูน้องๆเยาวชนแห่งชาตินะ น้องๆส่วนนี้จะเรียนอยู่ม.5 นะครับเปิดเทอมก็ขึ้นม.6 นะครับส่วนมากจะเป็นอยู่ประมาณม.5 ม.6 นะครับ บางน้องบางคนก็อาจจะเรียนอยู่ม.4 นะครับ
ในเซตที่สอง
สำหรับการเซตแข่งขันในเซตที่2กำลังจะเริ่มขึ้นครับนนทบุรีจะเป็นฝ่ายส่งลูกก่อน 0-0 เอานนทบุรีเสิร์ฟไปเอาสารคามเปิดหนึ่งยกขึ้นมาสารคามปักเรียบร้อย เอาครับแต้มแรกมาอยู่ที่สารคาม นำไปก่อน1-0เอาละครับสารคามเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ แต้มเท่ากันอยู่ที่ 1-1 นะครับ เอาเปิด เอายกขึ้นมาสารคามเตะได้ไหมโอ้โหเรียบร้อย การอนุแสนกาสาด้วยนะครับเราอยู่ที่ศรีราชานะครับ อัสสัมชัญ 2-1 นะครับสารคามนำอยู่ 2-1 ในเซตที่2นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกดันเข้าไปยกเข้าป่าเข้าดงแล้วครับโอ้โหแต่วันนี้ไม่มีป่านะครับมีแต่โรงยิมนะครับโอ้ หนึ่งเอ้ยเสิร์ฟเสียเอาแล้วครับสารคามหนีไปเป็น 4-1 2-4นะครับเอาสารคามเปิด เอายกขึ้นมาสารคามว่าไงปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
12
5-2นะครับสารคามนำอยู่ เอาสารคามเสิร์ฟบ้างโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ โอ้ยเสิร์ฟเสียเหมือนกันครับนนทบุรี สารคามหนีไปเป็น6-3 6-3นะครับสารคามเสิร์ฟมาแล้วเอ้านนทบุรีเปิดหนึ่งเอ้าเปิดเสียแล้วครับโอ้โหนะครับ ทักทายคุณทองพูนศรีโคตรด้วยนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหัวเอาวิ่งวิ่ง เอายกขึ้นมา เอามงก่อนโอ้ยได้แต้มนะครับ8-3นะครับสารคามนำ เอาเสิร์ฟมาแล้วเอาเปิดหัวได้อยู่เอายกขึ้นไป เตะโอ้ยเตะดีมากนะครับน้องรู้สึกจะเป็นน้องสกายนะครับ น้องสกายที่เคย ที่อยู่นครศรีธรรมราชนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้องมาเรียนที่โรงเรียนกีฬานครนนท์นะครับ เอาไทยป่าหารนะครับจารุวัฒน์ถากนหาเอาเปิดเดิง เอายกขึ้นมาอยู่ที่สารคามว่าไงปักเรียบร้อยไหมโอ้ยังอยู่ไหมโอ้เตะดีนะครับ9-4เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเสิร์ฟเสีย5-9
มหาสารคามได้แต้ม
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวหน้าอยู่เอาวิ่งโอ้ไม่ทันนะครับ ทักทายคุณธีรพัฒน์อยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ อัสสัมชัญศรีราชานะครับเป็นการแข่งขันกีฬาสนามเยาวชนเกมนะครับครั้งที่40นะครับ ตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่30นะครับ ปักเรียบร้อยไหมโอ้โหเรียบร้อย แข่งทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่3เมษายนนะครับ เป็นน้องๆกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับอายุไม่เกิน17ปีนะครับ เอาเสิร์ฟมาแล้วเปิดเข่าเอาเปิดเองต้องเตะเองแล้วครับ เอาเตะมาจากท้ายคอร์ดโอ้เตะไม่ข้ามนะครับ53เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปห้าขอนยังโอ้นะครับสารคามยังได้อยู่ยกขึ้นไปว่าไงว่าไงสารคามปักเรียบร้อย โอ้โห สุดยอดนะครับขึ้นแท่นไปเลยนะครับ14นะครับเกมไม่เกมอยู่ที่ลูกนี้เอาแล้วครับอยู่ที่นนทบุรีปักเรียบร้อยไม่เกมนะครับยังอยู่ในเส้นทาง แดงยังตามอยู่ที่6-14เอาแล้วครับนี่แหละครับ น้องๆเยาวชนแห่งชาตินะครับ เอาเสือไปเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาสารคามปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อยจบเกมนะครับ สารคาม สายเอเอาชนะไป2-0เซตนะครับ นี่ครับเป็นรอบแรกนะครับ จบไปแล้วนะครับนี่นะครับสารคามนะครับ นำทีมโดยอาจารย์หน่องสกุลชัยดับโศกนะครับ หนองเหนือหนองก้องพบนะครับนี่นะครับ สารคามนะครับ มหาสารคาม ตัวแทนภาคอีสานนะครับ กับการแข่งขันแล้วก็เยาวชนแห่งชาติ สลามเยาวชนเกมที่ อัสสัมชัญศรีราชานะครับตั้งแต่วันที่23ถึงวันที่3เมษายนนะครับใครที่อยู่ใกล้เคียงแถวศรีราชานะครับ ก็มารับชมได้นะครับที่สนามโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชานะครับ แอดยินขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ